โยสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Project BloodStrike กันนะท่านผู้ชมนะโคตรโหดโคตรตรึงนะครับ เกมนี้นะครับเป็นเกมแนว Battle Royale FPS นะครับเหมือนกับเจ้าตัวเกม Apex Legends บวกกับเจ้าตัวเกม Warzone Mobile นะคุณดูนะแต่ว่าเป็นในส่วนของสเปคต่ำลงกว่าเดิมนะครับตอนนี้เปิดให้เล่นออนไลน์นะครับอย่างเต็มที่แล้วนะครับในประเทศบราซิลนะวิธีการโหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะแล้วก็ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะคนดูเนาะโอเคมาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับนี่เราจะไม่ในส่วนของโหมด Battle Royale นะท่านผู้ชมนะมันจะมีแบบ BR นี่แปลว่า Battle Royale นะคนดูนะแบบ Rank นะฮะท่านผู้ชมแล้วก็มีแบบว่า Squad Fight นะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็ในส่วนของ Hot Zone นะครับมันก็จะมีแบบว่า Battle Royale แบบ rank กับไม่ rank นะผมจะไปเล่นแบบ rank นะคนดูนะแบบ4คนนะครับโอเค confirm let's go boy เกมนี้นะครับมันจะมีให้เลือกตัวละครด้วยนะเหมือนกับเจ้าตัวอะไรนะเกม Apex เลยนะฮะท่านผู้ชมนะโค้ดล่อโค้ดตรึงไม่ดึงยังไงอะพี่ นี่มีให้เลือกตัวละครนะตรึงเปี้ยเลยเราเลือกก่อนนะครับผมจะเลือกตัวนี้แล้วกันเพราะว่ามันมี skill วันนี้นะคนดูนะ skill เขาเรียกว่า skill อะไรวะไอ skill ตั้งป้อมปืนนะครับแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี skill ที่แตกต่างกันไปนะอันนี้เป็น passive skill มันเนี่ยแล้วก็ในส่วนของ skill ใช้งาน active skill นะแต่ละตัวก็จะมีความเก่งที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็ skill แตกต่างกันเนาะผมจะเล่นตัวนี้แล้วกันโค้ดล่อโค้ดตรึงวู้ฮู้เว็บภาพถือว่าค่อนข้างสวยนะสวยกว่าเมื่อก่อนไม่ใช่ค่อนข้างลื่นกว่าเมื่อก่อนนะครับแต่ว่ากากลงนะครับภาพแบบกากลงแต่ว่ามันก็ มือถือสเปคต่ำก็เล่นได้นะท่านผู้ชมนะ <coughs> มันเหมือนแบบว่าทำมาเพื่อแบบรองรับสำหรับมือถือสเปคต่ำด้วยนะจ๊ะโคตรรอโคตรตรึงมาดิครับช่วงนี้พี่อาจจะเสียงแบบอาจจะ นั่นหน่อยนะคุณดูนะเพราะว่าเป็นเพิ่งจะหายเป็นหวัดนะท่านผู้ชม <coughs> เสียงอาจจะแบบว่า <coughs> มีกระแฮมกระแฮมมีไอบ้างนะท่านผู้ชมนะ เย้เพื่อนเราจะลงตรงไหนวะลงตามเพื่อนเลยเดี๋ยวเรา ไปเลยฮาฟู โคตรรอโคตรตรึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย <coughs> โอ้ยแม่งไอใช่ไหม มาว่ะมาว่ะ <coughs> เจสเพื่อนเราลงมาแล้วคนดู เฮ้ยมันลงอย่างนี้แหละหลวงพี่ เฮ้ยนี่มัน F16 หรือเปล่าฐานบินใครมา ลงมาปุ๊บเราก็จะมีปืนพกก่อนนะครับคนดูนะเราต้องไปเปิดกล่องเอานะครับ เย้ อุ้ยของดีตัวนี้ รู้สึกว่าจะมีกระสุนสไนตรงนี้นะนี่คนดู เฮ้ย เอาดิเอาดิ ลากหัวโนตึง ลากหัวโนตรึงนั่งหัวโนตรึงโคตรโหด ไปดิเราอย่าน้อง <coughs> อย่ามาแหลมกับพี่ หาของก่อนนะฮะ yeah very good อุ้ยปืนโอ้โหปืนทองนี่มันจะดีขึ้นมาหน่อยนะครับคุณดูนะปืนทองมันจะดีกว่าปืนปกติอยู่นะครับ เก็บมาสวย very good rifle ammo นี่ปืนทองมันจะมีมันจะดีมัน <coughs> จะมีปืนเทาปืนน้ำเงินแบบนี้แล้วก็ปืนทองนะฮะแล้วก็ปืนแดงอ่ะปืนแดงจะดีสุดนะครับปืนแดงจะได้ตาม airdrop นะคนดูนะ yeah มันจะมี skill ให้เราใช้ด้วยเหมือน Apex Legends นะคนดูแต่รูปแบบการยิงนี่จะเหมือนกับเจ้าตัว Warzone นะคนดูนะ <coughs> มันเอามาผสมกันนะคนดู เฮ้ย M4 เฮ้ยเดี๋ยวเก็บกระสุนไรเฟิลไว้ก่อน เผื่อได้เจอปืนดีนะครับ yeah very good กระสุนไรเฟิลมีลูกซองแล้วนะเมื่อกี้ลูกซอง rifle ammo เกมนี้ที่เรายิงได้มันก็จะแบบนั่นนะบวกกันนั่นขึ้นมาแต่จริงๆอ่ะเมื่อก่อนนะตอนที่มัน beta มันจะมีในส่วนของอะไรนะเวลาเรายิงได้เราสามารถ up skill ได้นะ BloodStrike นี่เวกเตอร์ แมวด็อกเตอร์เวกเตอร์เวกไก่ เย้เงินเอาไปซื้อโหลดเอาอะไรได้นะพวกนี้นะ มีรถด้วยล่ะ มีรถขับโทรศัพท์มีกล้อง ขับได้นะคนดูนะเกมนี้ขับรถได้นะครับแต่ผมไม่ขับเด้อ เอาว่ะ หาของก่อนนะครับคนดูอุ้ย snipe เราอันนั้นเราโหดกว่า <coughs> มาเก็บยามาสักหน่อยดิ สลับก่อน สวย เฮ้ยนี่ตู้กดปืน เย้ เอานี่เลยเดี๋ยว snipe นี่ก่อนเลยเลยครับบายเลยดีครับแล้วก็ยานะฮะคนดูนะกล่องกระสุน โอเคเก็บให้หมดเอเนจีพลังกระสุนเอเนจอน โอเคมากดดูก่อนนี้มีปืนกลไหมนี่ ปืนกลขายมันโหดอยู่แล้วนะไอ้ปืนนี้ โหดอยู่แล้วโหดอยู่แล้วไม่ต้องแค่นี้ก็พอละเฮ้ยมีเสียงตีน มีคนมาแถวนี้คนดู โหตรึง ตาย easy อันนี้ปืนม่วงเลยนะแต่ผมไม่เอานะ ผมมีอยู่แล้วปืนทองปืนทองมันโหดกว่าอยู่แล้วไปเราไอ้วงอยู่นู่นนี่ว่า มีฮอจะขึ้นฮอไม่ได้งงเลยนะ <laughs> งงเดรกเลยนะ ไปวิ่งฮะ ไปวิ่ง บูทก่อนเลยครับตอนนี้ กดครับกดครับ <coughs> วิ่งบูทรัวๆครับคนดู โค้ดล่อโค้ดตรึงไม่ดึงได้ไงอ่ะฟู เฮ้ยมีคนยิงเราอ่ะคนดู อ้าว อ้าวตายนะ เย้รูดมดไม่สนใจใครคนดู เก็บของก่อนเก็บของเฮ้ยไอ้ปืนนี้ดีกว่าว่ะนี่ใส่สโคปโนตรึงหนา เก็บกระสุนก่อนแหละคนดูเอ้ยออกกระสุนเต็มแป๊บนึงผมโยนของทิ้งก่อน โอเคกระสุนไรเฟิล อ้าว อ๋อมันเต็มเหรอมันใส่ได้แค่300นัดสูงสุดนี่มาคนดูโอเคโอเคไม่เป็นไร ไปว่าไปว่าเฮ้ยเพื่อนเราอยู่ตรงนู้นกันหมดเลยคนดู <coughs> บูทไปก่อนบูทไปก่อน ยังระเบิดไปฮะ เฮ้ยนึกว่าคน <laughs> นั่นมันทองคำแท่ง มีอะไรมีของอะไรให้เก็บเนี่ยนี่คืออะไรนี่โอ้เงินโอเค บัตร everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบบิง โคตรหล่อโคตรตรึง หลายคนบอกพี่ทำไมมันปิงจังเลยแนะนำให้ใช้ Gear Up Booster ในการเล่นนะคุณดูนะ Gear Up Booster มันจะ work กว่านะครับ ไปลงฮะ เย้เอ้ย ได้ยินเสียงคนยิงกันแถวนี้ว่าคนดู นี่ไง มาดิมาดิ สวย อยู่ระเบิดไปก่อนครับ
你妈逼！ไม่ไหวละ
ยิงตรงนี้ก่อน ตายตัวนี้ตาย มันเหลืออยู่ข้างล่างตัวหนึ่งนะครับนี่ไงเนี่ย
我操你妈！
เอาวะเอาวะ
你妈逼的前后！
เฮ้ยไม่ได้ยินเสียงใครคุยกันวะ วัดแต่ฮิก ปิดก่อนปิดก่อน โอเคเฮ้ยเก็บของตึงๆมาว่ะมาว่ะ ลงศูนย์ก่อนฮะ เพื่อนเราตายนะนี่ตรงนี้เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง เจ็บเจ็บเจ็บเมื่อกี้ก็แตก ล่าก่อนเลยเดี๋ยวคนดูตรงนี้ตรงนี้มุมอย่างเดือด นั่นไงนั่นไงนั่นไงเห็นแวบๆ คนดีกว่าคนดู คนแม่งชัวร์กว่า ผมตั้งป้อมยิงก่อน หุย จากไหนอีกวะเนี่ยลบก่อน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  โอ้ยทุบก่อน ทุบตัวเองก่อนแป๊บนึงคนดู ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย Yeah เฮ้ย เฮ้ยยังไม่งเอ้ย มันมีเครื่องชุบเหมือนกันแม่งกูตายแล้ว <laughs> What the heck โอ้ยไม่เป็นไรคนดูมันลงได้อีกรอบหนึ่งนะครับ รอเราเกิดก่อนมาแล้ว <coughs> แม่งเอ้ยเนี่ยมันตรงนี้เลยมีคนเลยเนี่ยคนดูไปเอาหัวทิ่มลงเลยเด็ แย่จัดๆคนดู ตุยเย่เลยเมื่อกี้นี้ กำลังลงไปตามไปอยู่เพื่อนใจเย็น เนี่ยมันเราต้องมาช่วยเพื่อนยิงกันนี่ตรงนี้ ปั๊บ เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิดาวดาวดาว ยิงก่อนยิงก่อน สวย ตายตายตาย ปืนแดงด้วยปืนแดง ใจเย็นเพื่อน เดินออกไปหน่อยมันชุบไม่ได้ โอ้ยโอ้ย เออ ไหนตัวมันอยู่ไหน มันจะเดินลีลาทำไมวะคนดูแม่งเอ้ย เอาว่ายังตรึงยังตรึงคนดู เดี๋ยวแป๊บนึงผมปรับปุ่มเพิ่มก่อน งั้นช่วยมันไม่ทันนะตรงนี้ เฮ้ย เอาดิเอาดิ ตายตายตาย รับยาก่อนเลย อย่างกับพับจีโนตึง ยิงปึ๊บสวย ตรงนี้โคตรเดือดอะคนดูนะผมบอกเลย อ้าวเฮ้ยโอ้โหนึกว่าคน ไปเพื่อน ลำยาง <laughs> ก่อนเรายังไม่ทองเลยนะคนดูนะเรายิงเรื่อยๆก่อนนะครับ มาแล้ววงมาแดกแล้วไปแล้วเด้อ เออ แม่งเอ้ยทัดชิว ตัวคนดู <coughs> วันนี้ช่วงนี้เป็นหวัดนิดหน่อย เฮ้ยโอ้โหคนชัดเจน สวยตายตายตาย ต้องดูด้วยนะว่ามันตายหรือมันดาว อืม อืม อืมล่วงล่วงโดนหัว สวยสวยสวยโอ้โหเวลเรา up แล้วว่ะคนดู เวล up แล้วว่ะเวล up แล้วว่ะ เอาวงก่อนเด้อนาย โหลดศูนย์ก่อนครับ Let's go let's go ไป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 เพื่อน <laughs> รีบไปก่อนเด้อเดี๋ยวตุย ต้องรีบหนีก่อนนะครับคนดูนะเพราะว่าตอนนี้วงมาแล้วอันนี้เราเข้าวงแล้วรอมายิงคนอื่นในวงโอ้กระโดดลงจากที่สูงก็เลือดลดนะฮะ มาว่ะมาว่ะตอนนี้เขาเปิดเล่นอย่างเป็นทางการที่เซิร์ฟบราซิลนะคนดูนะ ใครอยากเล่นก็วิธีการโหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเด้อหนุ่มๆสุดหล่อสุดตรึงไม่ดึงได้ไงครับพี่ เฮ้ย อะไรกันวะน่ะ ตรงไหนเพื่อนตรงไหนเพื่อน หาก่อนหาก่อน สาวคาเลาะ เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงนี่ มาว่ะมาว่ะผมเห็นเพื่อนผมเห็นอยู่นั้นมาเฟรน มาไว้ก่อนนี่นี่เพื่อนเราเห็นว่าตรงนี้ โหมาหลายมุมจะจัดอ่ะคนดูนะ หลายมุมโคตรครอสเฮ้ย นั่นไงนั่นไง เอาดิ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งเอ้ย เชียร์แล้วเชียร์แล้วจะตายจะตายจะตายเพื่อน มันยิงโคตรแม่นน่ะ โอ้เพื่อนเราไม่หนีจัดๆเลย <laughs> ไอ้ตี้กูแตกแล้ว ลงมาอยู่ลงมาอยู่ โอ้ฟราก โอ้ตายตาย <laughs> วัดไรอีกโอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมProject BloodStrike นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะผมทำสอนลงไว้แล้วนะครับอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับใครที่อยากเล่นก็ไปโหลดกันมาได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะจ๊ะสำหรับวันนี้BIGCOKEตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะเด้อเราเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรตึงโคตร god อะพรี ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย